หน่อไม้ส้มเอาไหมหน่อไม้ส้ม เอาไหม หน่อไม้ส้ม เอาไปแล้วหนึ่งหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยว
เอ้ยนี่หน่อไม้ส้ม เอาหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้มครับ เอาหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม
บ่ต้องยาก
เมื่อแท้เจ้าที่นี่ เอาหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม
พอแล้วลูก
เอาหน่อไม้ส้ม
บ่ทันบ่ทัน
หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม
เดี๋ยวให้ผู้ได้น้อยก็เดิน
หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม เอาแจกหน่อไม้ส้มครับแจกหน่อไม้ส้ม
ผู้ใดบ่ได้
เอาหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม
ก็ลูก ให้
หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มครับ
เอา
หน่อไม้ส้มครับเอาไหมเอาไหม หน่อไม้ส้มครับ แจกหน่อไม้ส้มครับ แจกหน่อไม้ส้มครับ แจกหน่อไม้ส้มครับ
แจกหน่อไม้ส้มแจกหน่อไม้ส้ม
<laughs> ส้มครับ หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
ให้กูได้ไหมลูกกูได้
หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม เอาหน่อไม้ส้ม <laughs> หน่อไม้ส้ม เอาหน่อไม้ส้มครับหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มครับ
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มหมดครับหมดเกลี้ยงครับหมดเกลี้ยงพี่ว่านพี่ว่าน พี่ว่าน พี่ว่าน คนสวยใจดีแจกขนมนะครับวันนี้ แจกขนมครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ วันนี้มาบุญสังฆทานกินไอติมหนึ่งอัน แล้วเนี่ยกระเป๋าไม่มี
มีแค่นี้
มีแค่นี้ เดี๋ยว มีอะไรบ้างครับ
มีขนมเต็มเลย
รีวิวรีวิวรีวิว ดีโด ดีโดขนมครับเต็มเป๋าครับเต็มเป๋า
โอ้สิเบิร์ดเลยนะ
ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่ง ขอดูถุงหน่อย นี่นะครับ สนุกยิ่งกว่าวันเด็กใช่ไหมครับ สนุกยิ่งกว่าวันเด็ก กินไอติมเหมือนกันเลยครับ กินไอติมเหมือนกันเลย เอากระเป๋าเป้มานี่หน่อย กระเป๋าเป้มานี่นะ สีเหลืองๆ เนี่ยมานี่หน่อย มานี่หน่อย มานี่ก่อน มา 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 อีหยัง เบิ่งดู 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 ป๊าด นี่นะครับ ครัวซองต์ครับ ขนมครับ ไป ประมาณ 3 กิโล ไป